สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABG นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ แอดเพ่นก็สิมาเว้าเรื่องราวข่าวสารของบอสโจนะคะ อาจจะเป็นข่าวช้ามาแล้วค่ะทุกคน <laughs> บ่ทันหมู่เขาดอกพี่น้อง แต่ก็ถือว่าแอดเพ่นได้จะนำมาลำดับให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้รับฟังเนาะพี่น้อง เป็นเรื่องราวของบอสโจ มื้อวานนี้เพิ่นได้เดินทางไปรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ เพิ่นเดินทางไปผู้เดียว บินเดี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าเพิ่นได้ไปเป็นคณะกรรมการ ไปเป็นกรรมการหรือเป็น commentator นะคะ พี่น้อง ตรงนี้แอดเพ่นเอิ้นถืกหรือเปล่านะคะ ก็คือเพิ่นเชิญตะพอนะคะ พี่น้อง ไปร่วมกับครูบาอาจารย์ บ่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ทางพุ้นก็เป็นครูสลานะคะ หรือหลายผู้หลายคนนะคะ ที่แอดเพ่นบ่ได้กล่าวถึงนะคะ แต่ตอนนี้ก็มาเว้าเรื่องราวว่าบอสโจเพิ่นไปรายการนี้ เพิ่นได้ไปเจอกันกับพี่ตา พี่พศนะคะ ส่วนพี่ตาก็คือผู้เพิ่นเป็นผู้ติดตามประสานงานดูแลน้องๆ ที่จะเข้ามาร่วมรายการ นั่นก็หมายคือประสานงานเรื่องคิวเรื่องนั้นเรื่องนี้ นั่นคือพี่ตานะคะ ส่วนพี่ตาเพิ่นเองก็ได้พูดถึงว่าเพิ่นเองก็คือผู้หนึ่งที่เป็นพี่ฮักของวัดศิวดลนะคะ เพิ่นได้ติดตามผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาระยะยาวแล้วเนาะพี่น้อง และที่สำคัญเพิ่นอยากจะมาอาสาดูแลเรื่องราวของค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดให้ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นการประกาศครั้งแรก ครั้งแรกของบอสโจที่เว้าถึงตรงนี้นะคะ คืออีหยัง นั่นก็คือบอสโจบอกว่าอีก 3 ปีทางหน้า อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาจะพัฒนาไปเป็นศิลปินเดี่ยวของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด หลายผู้หลายคนก็ขนคิงลุก เว้าแล้วก็ขนคิงลุกเนาะพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็เกิดการตกอกตกใจ แต่บอสโจก็ได้ประกาศไว้ล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อีก 3 ปีทางหน้า เฮาจะฉุดหยุดยั้งลูกไว้บ่ได้ดอก เพราะว่าลูกจะเป็นศิลปินเดี่ยวเด้อพี่น้อง ห่าเทื่อเพิ่นมีการได้เชิญไปหั้นมานี่ ลูกก็พร้อมที่จะก้าวบิน พร้อมกับความแข็งแกร่ง อีก 3 ปีทางหน้า ลูกก็คือผู้ที่บรรลุนิติภาวะ พร้อมที่จะไปเข้าผับเข้าบาร์ ไปไสก็ได้ที่เพิ่นจะเชิญไปนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการวางงานล่วงหน้าของบอสโจ แต่บอสโจบ่เคยเว้าให้ผู้ใดฟัง จนมาเกิดเรื่องราวก็คือ ศิลปินอยากออกไป โดดเด่นอยากออกจากค่ายออกจากวงไป เพื่อที่จะไปเป็นศิลปินก็บ่อยากให้เกิดการได้สูญเสียหรือว่าเกิดการได้เว้ากัน ให้เกิดความเสียหาย เกิดความเสียอกเสียใจของพ่อพ่อแม่แม่ FC เพราะเพิ่นถือว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนคือครอบครัวเดียวกัน เป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมทั้งแอดเพ่นพร้อมนะคะเฮาคือผนังทองแดง ผนังทองแดงกำแพงเหล็ก นั่นคือปล่อยเพลงอีหยังมาจังใดจังค่อยติดหนึ่งมาแรงอย่างบักคักคือจังมือว่านนี่คือจังเพลงของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งปล่อยออกมาแต่ละเพลง พากันดันสุดๆ เพราะเฮาฮักของเฮาแม่นบ่พี่น้อง แล้วคราวนี้บอสโจเพิ่นมีค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เพิ่นก็คือเอาไว้ถ้าอัด บันทึกเสียงของนักศิลปินในค่าย คราวนี้เพิ่นก็เลยได้มาเว้าให้ชัดเจนว่าศิลปินในค่าย ที่พร้อมสิดัง พร้อมที่อยากจะเป็นศิลปิน เพราะว่าการที่แสดงในวงก็คือรายได้ก็ทอเก่าตายโตทุกมื้อ มีการแสดงทุกมื้อ แต่ถ้าได้เป็นศิลปินเดี่ยว ได้รับเชิญไปหันมานี่ก็ร้องเพลงบึดเดียว ก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ตรงนี้บอสโจเพิ่นได้ร่วมพูดคุยกันกับพี่ตา นั่นก็คือเพิ่นสิเฮ็ดให้ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเป็นการปั้นศิลปินเดี่ยวในมือทางหน้า เพิ่นบอสโจถึงได้เว้าว่ารอวันเวลาอันเหมาะสม ให้หลายผู้หลายคนได้ฮู้จักบาดนี้ว่าจะเฮ็ดจั่งใด ศิลปินคือจะต้องสร้างตัวตนเป็นหลักเด้อพี่น้องเด้อ คือจั่งน้องโซเฟียตอนนี้ฝรั่งน้อยมีกระแสเพิ่นก็ปล่อยเพลงของน้องโซเฟียก่อนนะคะ นี่คือตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง แต่ความหมายบ่ได้หมายความว่าน้องโซเฟีย แต่น้องโซเฟียมีโอกาสจะเป็นศิลปินเดี่ยวหรือไม่ก็มีโอกาส แต่น้องก็อยู่ในภาวะในความเป็นเด็กนะคะ ก็คือก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เวลาเพาะบ่ม แต่ที่บอสโจได้สร้างไปแล้วผู้หนึ่งก็คือพี่แม่นมณีวรรณ เพราะว่าแม่นมณีวรรณเพิ่นเป็นศิลปินดังมาก่อนจากค่ายอื่น ก็คือเพิ่นมาสังกัดใหม่ก็คือค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดถือว่าเป็นคนแรกของการเป็นศิลปินเดี่ยว ก็คือได้เชิญไปหันมานี่ได้จังซี่แหมค่ะเนาะต่อไปก็คือเพิ่นสิบ่ให้ก็สิบ่อยากเพิ่นบ่อยากเห็นว่าศิลปินสิต้องออกจากเพิ่นไป ถ้าหากว่าเห็นสมควร โดดเด่นเพียงพอติดกระแสแล้ว เพิ่นก็สิส่งเพลงให้เป็นเพลงที่เพิ่นสิให้ปั้นขึ้นมาให้เป็นศิลปินเดี่ยวของวงสาวลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะพี่น้อง นี่ถือว่าเป็นข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อส่วนอีหลาน้อยก็คืออีก 3 ปีทั้งหน้าบอสโจจะให้เป็นศิลปินเดี่ยว ซึ่งบอสโจเองก็สร้างเวทีไว้ให้ก็คือเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงหนึ่งวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์แม่นบ่คะพร้อมกันนี้ก็คืออยากจะรถแห่อีกสองคันแล้วพร้อมกันนี้ก็มีสะเดิดแบนนะคะ ถือว่าเป็น เป็นวงเล็กหรือวงขนาดที่จะเต็มวงเพื่อการเชิญไปเข้าสู่ห้องอาหารก็ยังคงอยู่ นั่นหมายความว่าเพิ่นปั้นศิลปินขึ้นมา ศิลปินเดี่ยวก็สิถูกรับเชิญไป เข้ากับวงของเจ้าของนี่นำแน่หรือทางนอกก็เป็นได้แล้วรายได้รายดีของการเป็นศิลปินเดี่ยวก็คือต่างหากนะคะ พี่น้อง นี่คือถือว่าเป็นข่าวดีในวงเฮาคือครอบครัวเดียวกันเฮาก็คอยติดตามส่งเสริมศิลปินที่สิโด่งดังไปในมื้อทางหน้านะคะ พี่น้อง นี่คือข่าวดีที่บอสโจได้มอบให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคน แล้วก็บอกไว้ว่าอีหลาน้อยอีก3ปีทางหน้าสิเป็นศิลปินเดี่ยวเฮาก็พร้อมที่จะสนับสนุนลูกเฮาและก็คิดว่าผู้ที่มาว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ต้องอยากได้อีหลาน้อยมานำแม่นบ่คะถ้าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นอยากได้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมากับวง เพิ่นก็ต้องมีการจ้างเพิ่มเติม คิดว่าเพิ่นบ่น่าที่จะเหนือบ่ากว่าแฮงของพ่อพ่อแม่แม่ FC ของเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานแม่นบ่คะพี่น้อง แล้วก็มีอีกหลายผู้คนที่เพิ่นจะปั้นเป็นศิลปินเดี่ยวคอยติดตามรับชมต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแอดเพนมื้อนี้ก็ได้มาเว้าสู่กันฟังประมาณนี้นะคะ หากท่านใดเข้ามารับชมนะคะ ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้คอมเมนต์เข้ามารัวๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับแอดเพนนะคะพร้อมกันนี้ก็แชร์ออกไปพิมพ์เข้ามาเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะพี่น้อง ส่วนท้ายคลิปนะคะบอสโจก็ได้ให้ความกรุณาฝากช่องให้กับแอดเพนเชิญติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับบอสโจนะคะ ที่ให้ความกรุณากับแอดเพนขอบคุณสู่ผู้สุคนที่เขามารับชมคลิปของแอดเพนนะคะ ฝากติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามารัวๆทุกคลิปเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณนะคะ
ค่ะเพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ